ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีคุณธรรมนำความรู้ โดยการสร้างความตระหนักและความสำนึกในคุณค่า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างความสมานฉันท์ การใช้สันติวิธีและวิถีประชาธิปไตย ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ภาคเอกชน ท้องถิ่น ในการจัดการศึกษาและสร้างเสริมความเข้มแข็งให้แก่องค์กรนักเรียน สถานศึกษาถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญ ในการบ่มเพาะความเป็นประชาธิปไตย ส่งเสริมการมีคารวธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม ให้เกิดกับตัวของนักเรียน นำไปสู่การดำรงชีวิตในสังคมอย่างสงบสุข โรงเรียนจึงมีกระบวนการพัฒนากิจกรรมสภานักเรียนภายใต้ SAPA MODEL โดยมีรูปแบบการพัฒนาดังนี้ S Structure ดำเนินการจัดโครงสร้าง การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และเปิดโอกาสให้นักเรียนภายในโรงเรียนมีส่วนร่วม ในการดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมต่างๆ คือ การรับสมัครประธานสภานักเรียน การหาเสียงของผู้สมัครประธานนักเรียน การเลือกตั้งประธานสภานักเรียน การเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน A Activity สภานักเรียนร่วมกันกำหนดกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โดยยึดหลักตามวิถีประชาธิปไตย คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม โดยแบ่งคณะกรรมการสภานักเรียนออกเป็น 5 ฝ่าย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายประชาสัมพันธ์ ประสานงานกับคณะครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ สอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ควบคุมการดูแลระเบียบแถวหน้าเสาธง ดูแลการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน และภารกิจอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อการดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียนอย่างเป็นระบบภายใต้หลักการมีส่วนร่วมของนักเรียนในโรงเรียน P-Plan วางแผนพัฒนางานสภานักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยการจัดตั้งชมรม ชุมนุมให้กับสภานักเรียนในทุกๆวันศุกร์ การประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง A Achievement สภานักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้รับรางวัลการันตีจากหน่วยงานต่างๆมากมาย จนทำให้เป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชน สามารถเผยแพร่ผลงานความสำเร็จของงานกิจกรรมสภานักเรียน ผ่านเพจสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ซึ่งในแต่ละวันคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีการดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การดูแลความเรียบร้อยของรถรับส่งของนักเรียนในทุกๆเช้า ควบคุมการเดินแถวไปกลับของนักเรียน เพื่อฝึกความมีระเบียบวินัย ควบคุมการดูแลระเบียบแถวหน้าเสาธง ในกิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียน ควบคุมและตรวจสอบความสะอาดของการทำงานในการปฏิบัติกิจกรรมเวรหมู่สี และการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เพื่อรายงานความเคลื่อนไหวของโรงเรียน และข่าวสารข้อมูลต่างๆ ให้นักเรียนและชุมชนทราบ แม้โรงเรียนของเราจะมีความหลากหลายของชนชาติพันธุ์ แต่ก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคใด ๆ ในการอยู่ร่วมกัน เพราะเรามีจุดเด่นของแกนนำสภานักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ที่ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรี และอยู่ด้วยกันแบบเป็นพี่น้อง สายเลือดห้วยไคร้มาอย่างยาวนาน นอกจากนี้เรายังมีผู้บริหาร รองผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่คอยสั่งสมอุดมการณ์และเป็นแบบอย่างเกี่ยวกับความรัก ความสามัคคี และการดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอด จากการพัฒนากิจกรรมสภานักเรียน ส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนทุกคนปฏิบัติตนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตย ผู้เรียนมีคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ มีคุณลักษณะที่ดี มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ครูอาจารย์และผู้มีพระคุณ มีมารยาทและวาจาที่สุภาพเรียบร้อย นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นักเรียนมีความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เกิดสังคมคุณธรรมคุณภาพ สมรรถภาพและประสิทธิภาพ ตามหลักคารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม คล้องกับพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรความว่า ขอให้ทราบในสิ่งสำคัญในการปกครองไว้ว่า ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมให้คนไม่ดี ไม่มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ความเจริญของประเทศชาติ เป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่การทำประโยชน์ให้แก่ชาติตามความถนัดและความสามารถ ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้ โดยลำพังตนเอง ความเจริญของประเทศชาติ เป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่การทำประโยชน์ให้แก่ชาติตามความถนัดและความสามารถ ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้ โดยลำพังตนเอง